รีวิวสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวกับพัสดุกันนะคะ อันนี้เราก็สั่งไปเป็นขาตั้งกล้องนะคะ นี่ก็จะเป็นพิกัดของร้านเนาะเดี๋ยวให้ดู นี่นี่พิกัดร้านคนนี้นะคะ ก็อย่างแรกเราต้องใช้คัตเตอร์ในการช่วยแกะนะคะ ก็คือจะกรีดเนาะแป๊บนึงนะทุกคน คือแบบแม่ค้าห่อมาอย่างดีเลยจ้า โอเคเราก็ใช้คัตเตอร์ในการกรีดเนาะ ขอกรีดตรงนี้เลยแล้วกันนี่นะคะ จะเป็นที่อยู่ของแม่ค้าเนาะคนนั้นนะ อย่างแรกเราก็ต้องล็อกกล้องไปก่อนนะเดี๋ยวเรามา โอเค อันนี้ก็คือเราแกะเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่นะคะจะเป็นขาตั้งกล้องเนาะที่เราสั่งไปนะคะ แม่ค้าก็คือแบบประกอบกันมาเนาะเพื่อให้มันแบบพอดี อันนี้ก็ของมาครบนะคะนี่ตัวของมัน ตรงนี้ แล้วก็มีน็อตมีที่หมุน แล้วก็มีเป็นน็อตที่ต้องใส่ แล้วก็เป็นตัวที่อยู่ตรงกลางนะคะนี่ ที่ไว้สำหรับจับโทรศัพท์จับกล้องนะคะ แล้วก็ขาตั้งกล้องสภาพโอเคมากๆเลยนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย